สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม นี่นะครับ เมื่อกี้พายุเข้ามาอยู่ครับ แต่ว่าน้ำยังบ่มีอยู่นำไฮ่นาซ้ำครับผม ยังแห้งแล้งเหมือนเก่าครับผม ตกบ่แฮงครับผม ทางกาฬสินธุ์ ทางบ้านนะครับ บรรยากาศยามแลง ทุ่งไฮ่ทุ่งนาอีกแล้วครับ กับครัวเถียงนาครับผม มื้อนี้สิตำ ตำครับผม ประเภทตำๆ เลยล่ะ ครับ ครัวเถียงนาอีกแล้วครับ ขึ้นไปเทิงเถียงแล้วครับ นี่ครับ ผมสิตำแต่ตำหมึกครับผม ตำคางหมึก คอหมึกแหละครับ ผมซอยเรียบร้อย ต้มลวกเรียบร้อยครับผม เอาแบบเผ็ดสะใจเลยครับ พริกบ่หลายครับ กำมือหนึ่ง พริกสดๆ ไปเลย นี่ครับ มีถั่ว ตำถั่วพร้อม ข้าวปุ้นครับ ซั่วไปเลย ผมใส่เบิดแล้วครับ ลืม มะเขือดองครับผม ใส่เบิดเลยครับ ใส่อีกรอบสอง มื้อนี้ออกมาเลาะทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม มาเบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นามันมีบ่ครับผม โอ้โห มาเด้อครับเด้อ ช่วงแลงครับ ช่วงแลง นี่ สุดยอดแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตำซั่ว คอหมึกครับผม คางหมึก โอ้ มาครับ มา ได้กินอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาครับผม โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไมค์ก่อน ตั้งฮ้านไมค์ก่อนครับ อ๋อ กินของแซ่บต้องกินอยู่กลางทุ่งครับผม กลางไฮ่นา นะครับ นะครับ ครับ ครับ เล่นไก่ตกดีนะครับ คักอยู่ หยุด ได้การอยู่ครับ แซ่บอยู่เว้ย ครับ ได้ครับ เหลือนิดหน่อยเองนะครับเนี่ย คัก ได้การอยู่ครับ นะครับ ในทุเรียนผมสิมาปลูกแล้วครับ สิมาเพาะไว้ ผมแช่น้ำไว้ 3 คืนครับ มันจะแตกหน่อออกมาสิครับ แช่น้ำไว้ 3 คืน เดี๋ยวผมจะไปใส่ถุงครับ เป็นไงเด็กๆ อิ่มยัง นายฮ้อยได้กินปลาหมึกแล้วครับเนี่ย ผมเอาน้ำต้มปลาหมึก นี่เด้ครับ ที่ผมเพาะไว้เรียบร้อย มันจะถอดออกจากในมัน นี่ครับ จะเป็นต้นขึ้นมาสิเลย นี่คือโอเคเด้ ผ่านแล้วครับ นี่แหละผมแช่น้ำไว้ 3 คืนนะครับเด้อ ในเมล็ด นี่ครับ กำลังสิป่งขึ้นออก ถอดจากฝัก แต่แช่ เฮากินแล้วแล้ว เฮาแช่ในเลยครับ ไว้ 3 คืน แล้วมันก็สิป่ง แล้วเฮาจะครบ 3 คืนแล้ว เฮาก็มาลงใส่ถุงครับผม ครับ นี่ล่ะ ที่ผมปลูก ที่ผมเพาะไว้ นี่เลยครับ ขึ้นแล้ว ต้นใหญ่เลย นี่ครับ เตรียมดินไว้เรียบร้อย นี่ เอาทางนี้ลงเลยครับ ชุบ ต้องลงคัก นี่ครับ ส่ำนี้ให้มันดันขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวลง ในนี้บ่มีอยู่ นี่ครับ นัวลงเลย บ่ต้องเอาลงเลิกก็ได้ เดี๋ยวหดน้ำครับผม อุ้ย นะครับ นี่ครับ ผมเพาะจั่งซี้ละ เห็นไหม เกิดเป็นต้นแล้วครับผม นี่เด้ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก ต้นนี้ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวถ้ารอเบิ่งซุมนี้ แต่เราต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ จัก 3 คืนก่อน ในที่เรากินได้แล้วล่ะครับ มาเพาะลองเบิ่งครับผม ครับผม โอเคแล้วครับ ครับ ได้สี่ห้าต้นแล้วเด้อ ครับผม อยู่ดีมีแฮงครับผม มีตะเบ็ดตกดินแล้ว ส้มทงส้มท่าครับมื้อนี้ ตำซั่วคางหมึกครับผม ครับ อากาศฝนคือสิบ่ตกดอกคือมื้อนี้ เพราะว่าตกสองมื้อแล้วครับ แต่บ่ได้ตกแฮงครับ ตกรินเบิดมื้อ วันเบิดมื้อเลยครับ มื้อก่อนก็เบิดมื้อ แต่น้ำยังมีให้อยู่นำไฮ่นาอยู่ครับ แห้งครับผม แห้งครับโพดปีนี้ ผมอยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำรวย ร่ำรวย ครับ มาเลาะท่งตัว เลาะท่า เฮ็ดเพาะต้นกล้าทุเรียนครับผม ลองเบิ่งครับผม ครับ อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ